สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องที่อ่านหรือว่าดูแล้วก็ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านการดูหรือการฟังเราก็ต้องวิเคราะห์เรื่องราวที่เราได้รับรู้มานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่านะคะ หากผู้รับสารนะคะรู้จักวิเคราะห์เรื่องนั้นๆให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็จะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ การวิเคราะห์เป็นการพิจารณาส่วนต่างๆของเรื่อง เช่นข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ส่วนดี ส่วนที่บกพร่องของเรื่องนะคะ จุดประสงค์ของผู้แต่ง ความเหมาะสมในการใช้คำประโยคข้อความนะ อ่า การวิเคราะห์นะคะ อ่านหมายหมายรวมถึงข้อคิดที่ได้จากเรื่อง แล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะ ตัวอย่างนะคะ การวิเคราะห์ข้อความนะคะ ถ้าเราบอกว่าวันนี้ฝนตกหนัก อากาศตอนกลางคืนจะเย็นแน่นอนนะคะ ขอให้ระวังสุขภาพ ก่อนนอนเนี่ยควรสวมเสื้อหนาๆ แล้วก็ห่มผ้า เออ จะช่วยให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็ไม่เป็นหวัด อ่า นักเรียนลองมาดูนะคะว่า อ่า การพิจารณาเนี่ย ข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ฝนตกหนัก อ่า สวมเสื้อผ้าหนาๆ แล้วก็ผ้าห่มเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นนะ ส่วนข้อคิดเห็นอากาศตอนกลางคืนจะเย็นลงแน่นอน ซึ่งบางทีอาจจะไม่เย็นลงก็ได้นะคะ ถึงแม้ฝนจะตกในตอนกลางวัน และขอให้ระวังสุขภาพ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็ควรสวมเสื้อหนาๆ แล้วก็ห่มผ้าห่ม โหถ้ามันร้อนก็ลงไม่ต้องก็ได้อย่างนี้นะคะ ถ้าร่างกายอบอุ่นก็จะไม่เป็นหวัด ก็อาจจะไม่ใช่ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่สบายอยู่แล้วหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเป็นหวัดได้ หรือว่าเราอาจจะไปทำอย่างอื่นมาไปเล่นน้ำ อาจจะไม่ได้เกิดจากช่วงอากาศก็ได้นะคะ มันก็แล้วแต่นี่ก็เป็นความเห็นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการพิจารณาส่วนดีกับส่วนที่บกพร่องนะคะ ส่วนดีก็คือเป็นข้อความที่เตือนให้ผู้อ่านเนี่ยระวังสุขภาพนะคะ เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ให้ปฏิบัติตนเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะ ส่วนบกพร่องก็คือการคาดคะเนของผู้เขียนนะ อาจไม่ทำไมคะ ไม่เกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ ในเรื่องของอากาศเย็นลงนะ ตอนกลางคืนเนี่ย อย่างที่คุณเนพูดไป คือของวันที่ฝนตกเนี่ย แล้วก็การสวมเสื้ออ่าคืออากาศอาจจะไม่ได้เย็นลงในในกลางคืนของวันที่ฝนตกก็ได้ อากาศจะกลับมาร้อนก็ได้นะคะ แล้วก็การสวมเสื้อหนาๆเนี่ยห่มผ้าห่มในเวลา เอ่อนอนจะทำให้ ไม่เป็นหวัดนะคะ ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้ช่วย ในเรื่องนั้นด้วยก็ได้นะ ก็เวลาเราอ่านหรือว่าเราดูเราฟังเรื่องอะไร เราก็ลองพิจารณาให้ดีว่าอืมแต่ครูเนเจอเยอะนะคะ สมมติเราเจอฝนตกกลางวันแล้ว เฮ้ยคืนเนี้ย อากาศเย็นแน่นอนเลย ซึ่งบางทีเราก็เจออากาศเย็นค่ะนอนหลับเย็นสบายเลยนะคะ แต่บางทีก็เจอร้อน ซึ่งเดี๋ยวนี้อากาศร้อนขึ้นมาก ไม่ว่าฝนจะตกหรือไม่ตก บางวันครูเนไปสอนนี่คือไม่ได้ร้อนอย่างเดียวอบด้วยนะคะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพ คือบางทีการที่เราจะเป็นหวัดหรือไม่สบายบางครั้ง ก็ไม่ได้เกิดจากอากาศเย็นเพียงอย่างเดียว อาจจะเกิดจากอากาศที่ร้อนขึ้นก็เป็นได้แล้วแต่ร่างกายเราว่าจะปรับร่างกายได้มากน้อยแค่ไหน มีภูมิคุ้มกันมากน้อยแค่ไหน นะคะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศก็ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ บางทีอากาศช่วงฤดูหนาวก็กลายเป็นฤดูร้อน ช่วงฤดูร้อนก็ฝนตกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ฝาก ไว้ด้วยนะคะ ก็ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ